ตอนที่มึงอุ้มออกไปจากหลังกล้องอ่ะมึงมึงตีป้าเขาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงก็อุ้มป้าเขาโยนลงน้ำเลยนะป้าเขาตายยังตอนมึงโยนลงน้ำอ่ะ ป้าเขาทำให้มึงมึงไปฆ่าป้าเขาทำไม
พี่ไปดูในของตรงไหนเลยพี่เดี๋ยวผมส่งให้ดู
กูไปดูกูไปอ่านแล้วแต่หมายถึงว่าตอนเริ่มแรกเลยอ่ะมึงแล้วไอเชนไปไอเชนเป็นคนไปเตะหน้าป้าใช่ไหมตอนอยู่ข้างเซเว่นอ่ะ
อืม พี่พี่ลองถามมันว่าตอนทำไปเพราะอะไรไอ้เจนได้ทำเพราะอะไร
อ่า
แล้วไอเชนมันไปเตะหน้าป้าเขาทำไม
ผมอยากรู้ ผมอยากรู้อ่ะ
ไม่ไม่พาผมไปบอกอยู่ไม่รู้เรื่องตาสีตาโสเลย
ไอเชนบอกว่าอะไร
บอกว่า มึงไปหากบดิ
กู
มันได้ดูดยาไหมไอเชนอ่ะ
เจอ ไม่รู้พี่
แล้วมึงอยู่ ตอนนั้น
วันนั้นมึงได้ดูดยากันไหมเหมือนคนหลอนยาเลยพวกมึงวันนั้นอะ
อยากรู้เลยขอขอคำจริงๆเลยน้องขอคำจริงๆเลยขอคำจริงๆอ่ะรู้แค่เนี้ยอยากรู้ว่าเองได้ดูดอะไรก่อนไปไหม
ไอ้ เด็กชายกบ
กูอยู่ <laughs> สามคน
อยากรู้อันเนี้ยอันเนี้ยบ้านพี่พี่อยากรู้
พี่ไหนอ่ะ
พี่อยู่บ้านพี่
อยู่บ้านโอมอืม
พี่อยากรู้
เดี๋ยวให้กบไปหานะ
ยายกบมึงไอ้สารไม่ต้องให้มาหากู
ให้เขาไปหาพวกมึงไง
<laughs> มึงอะระวังเขาไปหลอกมึง ยิ่งพูดไม่รู้เรื่องอยู่
ไม่มีหรอกหาไม่เจอหรอก
เฮ้ยพี่ต้องถามผมผมผมอยากรู้จริงเลยพี่ถามมันให้ผมหน่อยว่ามันได้ดูดอะไรกันไปไหมก่อนวันนั้นอ่ะแบบขอตรงตรงคำถามอ่ะ
มึงมึงได้ดูด มึงได้ดูดอะไรไปไหมก่อนมึงไปหายายกบอะ ตอนที่มึงอุ้มออกไปจากหลังกล้องอ่ะมึงมึงตีป้าเขาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงก็อุ้มป้าเขาโยนลงน้ำเลยนะป้าเขาตายยังตอนมึงโยนลงน้ำอ่ะ
ไม่รู้ตั้งแต่เชนออกตายแล้วแต่สุดท้ายไม่ตายที่เชนจับกดน้ำต่ออีก
เอ้า
เอาจับหัวป้าเขากดน้ำเหรอกูนึกว่ามึงฆ่าแล้วมึงก็ค่อยโยน
กับกบน้ำอีกเหรอ เอาง่ายๆหลังกล้องอ่ะหลังกล้องมึงทำอะไรบ้างจากที่มึงอุ้มไปแล้วอ่ะกูอยากรู้
หลังกล้องแค่นั้นเลย
เออหลังกล้องอ่ะ
เออ ไป ลุม ฆาตกรรมก่อนแรก
ทำอะไรนะ
ลุมลุมลุมซ้อมกระทืบลุมเต้นรำ
เต้นรำ
แล้วก็ แต่จะเชฟบอกว่าตายแล้วมั้งปุ๊บกูบอกผมก็บอกว่าเออมึงจะเอาไปทิ้งไหนล่ะ ปุ๊บไอ้แบงค์แบงค์พูดเลย สามกิโลห้า
โอ้ยไปไกลใช่ไหม
ผมบอกว่า ไปเขาก็เห็นหมดละผมเลยบอกว่า เอาข้างโรงเรียนเนี่ยแม่งมีน้ำอยู่ ผมก็เลยเชฟก็ผมก็เลยบอก ไอเชฟมึงทำอะไรก็รีบทำดิเชฟบอกมันตายใช่ไหมเดี๋ยวกูเอามีดแทงแม่งเลยแล้วบอกไม่ต้องโยนลงน้ำเลยเดี๋ยวมันรู้ แล้วแม่งก็เอาขึ้นมาไอ้บิ๊กอะพี่รู้จักไอ้บิ๊กใช่ไหมล่ะเออไอ้บิ๊กนั่นแหละมานั่งกับผมเลยเชฟอุ้มมาให้ให้กบขึ้นเหล็กท้าย
เออ
ไว้เหล็กท้ายรถปุ๊บแล้วก็ขับไปลงน้ำปุ๊บ
อืม
แล้วก็โยนเลยแม่งก็ว่ายน้ำอยู่ผมก็เลยมันว่ายน้ำแล้วผมก็เขี่ยเขี่ย เสร็จแล้วมันเข้าพุ่มไม้ไหมแล้วผมก็ผมก็ตกน้ำไปแล้วนะขางเก๊กตกตุ้มเลย
อืม
มันผีปากผมอ่ะปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ดึงกบเข้ามาฝั่งปุ๊บ ไอเชฟแม่งถอดเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไอเชฟแม่งกดลงน้ำ